ครับสวัสดีครับกับพี่น้องชาว Bomb Crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเรื่องการปรับ นะครับ การปรับจอหรือการปรับหน้าต่างของ Chrome นะครับ ในการเพิ่มจอนั่นเองนะครับ ว่าจะทำได้กี่จอนะครับ ของผมเป็นโน้ตบุ๊ก นะครับ ยี่ห้อ ASUS FX 504นะครับ จะมาปรับจอปรับหน้าต่างกันเพื่อ ที่จะวางเรียงๆกันจะให้ได้หลายๆจอนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับ ให้ไปที่ Google ก่อนนะครับ ให้ไปที่ Google แล้วเราก็ กดคำว่า Open ค้นหาคำว่า Open as Pop-up นี่ขึ้นมาแล้ว Open as Pop-up นะครับ หลังจากที่ค้นหา Open as Pop-up แล้ว ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ เราก็จะเพิ่มส่วนขยายใน Chrome นะครับ โดยนี่คลิกไปเพิ่มส่วนขยายใน Chrome เพิ่มส่วนขยายเข้าไปนะครับ พอเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าคอมมีแอนตี้ไวรัสก็เขาก็จะสแกนแอนตี้ไวรัสไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราไปดูในส่วนขยายขึ้นมาอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ เลื่อนลงมานะครับ มีคำว่า Keyboard Shortcut นะครับ Keyboard Shortcut ให้เราคลิกเข้าไปตั้งค่า นะครับ คลิกเข้าไปตั้งค่า ในนี้เขาจะตั้ง นะครับ Alternate 0 มานะครับ เราถนัดไหม ถ้าเราถนัดเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดเราอยากเปลี่ยนเราก็ สำหรับผมนะครับ ผมจะถนัดแบบนิ้วก้อยกด Ctrl เนาะ แล้วก็กดนิ้วก้อย Ctrl แล้วก็บวกเลข1เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น Ctrl 1นะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการปรับหน้าจอนะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะ จบแล้วนะครับ แล้วก็กากบาทออกไป กากบาทออกไปให้หมด นะครับ แล้วเราก็ลองเข้าบอมดูนะครับ ปั๊บ มันหน้าจอใหญ่อย่างนี้เนาะ ถ้ามันหน้าจอใหญ่อย่างนี้ เราก็กด Ctrl แล้วก็กดลบ Ctrl แล้วกดลบไปเรื่อยๆนะครับ 30% 25% ก็ได้ เลขสุด 25% นะครับ ผมใช้ 33% แล้วกัน แล้วคราวนี้เราก็มากด Ctrl 1 ที่เราตั้งค่า Pop up ไปเมื่อกี้ กด Ctrl แล้วกด 1เห็นไหมครับ มันก็จะมาหน้าจอนี้เลย ก็จะมาหน้าจอนี้ แล้วก็สามารถ เลื่อนปรับขนาดหน้าจอได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มี ขอบ นะครับ นี่เห็นไหม ปรับพอดีจอเลย เห็นไหมครับ หรือจะ 25% ก็ได้ กดไป 25% 25% นี่ก็ได้หลายจอหน่อยนะครับ แต่จะเล็กหน่อยแค่นั้นเอง ผมถนัด 33% มานะครับ เพราะว่าผมจอยังไม่เยอะ ผมมีแค่ 3 จอ และกำลังจะเปิดจอที่ 4 นะครับ กากบาทออกไป อันนี้คือจอแรกได้มาแล้ว จอที่ 1 ได้มาแล้ว มาดูจอที่ 2 เหมือนกันเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Open as Pop up ขึ้นมาแล้วอันแรกนะครับ Open as Pop up ทำเหมือนกันเลยกับจอแรกเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาซิงค์อะไรแบบว่ายังไงแบบทำทีเดียวเลยให้มันครบแบบทั้งหลายๆจอเลยอ่ะ มันน่าจะทำได้นะ ผมว่านะ แต่ผมทำไม่เป็นไง ผมถนัดทำแบบนี้เนาะ ก็สอนแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็เพิ่มส่วนขยายเข้าไป สแกนเสร็จเลื่อนลงมาไปที่ Keyboard Shortcut 3 ตัวนี้ แล้วกดคำว่าตัวเลือก หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น Option นะครับ ปั๊บ แล้วก็กด Keyboard Shortcut นะครับ แล้วก็ตั้งค่า Control 2 แล้วกันนะครับ เป็นจอที่ 2 เนาะ Control 2 ลองเข้าดูนะครับ ปั๊บ มาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ไม่รู้นะครับ กด Control 2 ปึ้ง ก็จะแยกจอให้เราเลย เห็นไหม นี่ก็แยกจอมาอีกหน้าต่างหนึ่งเลยนะฮะ เห็นไหมครับ มันเล็กลง แล้วมันแบบสามารถวางได้เยอะขึ้น นี่ 2 แล้ว ถ้า 33% เนี่ย น่าจะวางได้ประมาณสัก 12 จอนะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กของผมเครื่องนี้ มาดูจอ 3 นะครับ เหมือนกันนะครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Open as Open as Pop up <coughs> วันนี้ยังไม่นอนเลยครับ เพราะว่า <coughs> รอดูมาดริดกับบาร์ซ่านะฮะ ก็ชนะไป 3-2 เนาะ โอเค แล้วกดเพิ่มใน Chrome เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เปิดการ sync ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็น sync อะไร อ๋อ น่าจะ sync Chrome แล้วก็ผมไม่ได้แบบเปิดใช้ Chrome โดยที่แบบใช้อีเมลเนาะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่มไปแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าจออะไรมานะครับ ให้เรากดไปตรงนี้ ตรงรูปจิ๊กซอว์ส่วนขยายเนี่ย แล้วกด 3 จุดตรงนี้นะครับ การทำงานเพิ่มเติมเนี่ย ปึ้ง แล้วก็กดไปที่ตัวเลือก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Option นะครับ ปึ้งเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนลงมาไปที่ Keyboard Shortcut ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Open as Pop up แล้วก็ตั้งค่าใหม่เป็น Control เลข 3 เพราะว่าเป็นจอ 3 นะฮะ คราวนี้ลองดู ลองดูนะครับ กด Ctrl 3แยกจอให้เราเลยเห็นไหม ฟืบนะอันนี้เป็นจอที่ 3 นะฮะ จอที่ 3 จอที่ 4 ก็ทำเหมือนกันกับจอที่ 3 นะครับ จอที่ 4 นี่ผมกำลังจะเปิดเนาะ นะครับ สมมติจอผมทำเสร็จแล้วนะ จอที่ 4 ผมตั้งค่าเป็น Ctrl 4 ผมก็สามารถกด Ctrl 4 มาได้เลย ปึ้ง เห็นไหมครับ กด Ctrl 4 มาได้เลย นี่ คอมผมจะช้าหน่อยนะครับ คอมไม่แรงนะฮะ โน้ตบุ๊กไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าน้องบอมว่าน้องบอมจะซื้อโน้ตบุ๊กให้ใหม่นะฮะ อันนี้เป็นจอ 4 นะครับ โอเค แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ เข้าเล่นได้ปกติทุกๆอย่าง ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องชาวบอม เป็นไงกันบ้างครับราคาล่าสุด พอใจกันใช่ไหม ราคา กำลังดีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คดูอีกรอบนึงซิราคาตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว น่าจะ 113 113 บาท 57 สตางค์นะครับ นี่ไง ราคาเป็นสูงสุดที่ 114 บาทนะครับ โอเค เราจะ ไป 200 ด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การปรับหน้าจอหรือการปรับหน้าต่าง เกมบอมในวันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเรียง แถวบนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ได้ 4 นะครับ บนได้ 4 แนวทางลงได้ 3 ก็เป็น 12 จอพอดีนะครับสำหรับ การปรับจอในแล็ปท็อปหรือในโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ได้สูงสุดน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าปรับลดลงนะครับ ถ้าปรับลดลงประมาณ 25% อาจจะได้ประมาณสัก 13 14 15 ก็แล้วแต่เครื่องของแต่ละคนนะครับ ก็ของผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องชาว Bomb Crypto นะครับ เราจะ To the Moon ไปด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ